Happy New Year
ไหนบอกไม่ว่างไงคะ นี่แอบมาเซอร์ไพรส์นั่นเอง แล้วนี่ซ่อนอะไรอยู่ข้างหลังอะ
นี่ กระติกน้ำร้อน
โอ๊ย
รุ่นใหม่ซะด้วยนะ ที่บ้านเราก็มีชอบใช้ทั้งบ้านเลย
โอ้ยรู้ได้ไงว่าอยากได้อ่ะ
โอ้โหก็คุณเธอบ่นซะไป800รอบใครจะไม่รู้ว่าอยากได้
ไม่รู้
นี่นอกจากจะมีกระติกน้ำร้อนมาฝากแล้วเนี่ย เรายังเตรียมของมาทำขนมอร่อยๆกันด้วย
เจ๋งเราจะทำอะไรกินกันอะ
มีเมนูดีๆมาฝากเค้กช็อกโกแลตอัลมอนด์เสิร์ฟกับสลัดส้ม
โห
นี่
ฟังดูดีงาม
มา
แล้วเราจะใช้อันนี้ทำ
ใช่
เมนูไฮโซนั้นได้ใช่ไหม
แน่นอนครับอันนี้เป็นตัวหลักเลยที่ต้องใช้
อย่ารอช้าเลยไปทำกันเลยไหม
โอเค
มาทำกันเลย
โอ้ย
ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างช็อกโกแลต
อ๋อ
อืม
ไข่ขาวไข่แดง
อืม
แยกไว้ รัม
รัม
นะเฮ้ย
ไม่ใช
ไม่ใช่นี่รัมที่เป็นเหล้าถ้าไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้
่
งั้นไม่ใช่นะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้
บอกว่าไม่ต้องถ้าไม่มีไม่ต้องใช้อันนี้มีก็ใช้
แล้วใส่เพื่ออะไรอะอีก
เพื่อรสชาติครับรสชาติจะลึกขึ้น
โอเค
มีมิติ น้ำตาลทรายไอซิ่งส้ม ถั่วอัลมอนด์บดนี่ก็เป็นกาแฟ ถั่วพิสตาชิโอหรือถั่วปักอ้าแล้วก็น้ำผึ้งครับ น้ำมันมะกอกเล็กน้อยแล้วก็เกลือ ก่อนอื่นเราต้องละลายช็อกโกแลต กับเนยเข้าด้วยกันโดยใช้ไอของน้ำร้อน สำหรับฟังก์ชันของกระติกน้ำร้อนอันนี้นะนอกจากที่ว่าจะทำให้น้ำเดือดเร็วแล้วเนี่ยยังมีฟังก์ชันน้ำร้อน3ระดับ
อ๋อ
ก็คือ68องศา85องศาแล้วก็98องศา
โอ้ยปรับได้3ระดับเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้เราก็ใช้
98เลยครับอันนี้
98
ร้อนสุดเลย
มาละ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับเรามาตีไข่ขาวให้ขึ้นฟู
อ้าวแล้วไข่แดงไม่ใช้เหรอ
ใช้แต่ต้องแยกกันไข่แดงมันจะมัน นะมันจะไม่ขึ้นฟูที่เราจะต้องแยกกันตีแต่ละอย่างให้ขึ้นฟูเพราะว่าเราไม่ใช้ผงฟูไง เราใช้ความฟูของไข่ขาว ก็ได้ที่ในระดับหนึ่งแล้วนะ หนาไปหน่อย
หนาไปเหรอ
โอเค
ไป
แต่ใช้ได้อยู่ พยายามอ้อมพยายามอ้อม
ระวังมือ อันนี้ไม่เอาเอาอันนี้
กดปุ่มนะครับ นี่ไม่ต้องใช้แรงกดเลย แค่สัมผัสเฉยๆ เห็นไหมครับ น้ำแบบ เดือดเลยเห็นควันไหม
โอ้
นี่มันร้อนมาก
ยหุยต้มแป๊บเดียวเองอะคือแป๊บเดียวมากเลยเมื่อกี้นี้
ใช่ ใช่เพราะอันนี้มันเร็วมาก
อ๋อ
นะแล้วก็รัดใช่
แล้วก็เอามา เพื่อเอาไอ้น้ำจากนี้
ใช่แล้วครับ เอาแม่เหล็กอันนี้ก็ ร้อนเร็วเหมือนกันเนี่ยยังกลัวเลยขอลดความร้อนเพราะร้อนเดือดเร็วมากดูสิ อีกอย่างนึงที่เจ๋งนะ ก็คือเป็นเตาแม่เหล็ก ไม่มีเปลวไฟไม่มีความร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไม่ต้องเป็นห่วงได้เลยว่าเฮ้ยลืมไว้จะเกิดไฟไหม้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่
ปลอดภัยนั่นเอง
ปลอดภัยมาก
ใช่แล้ว คือช็อกโกแลตเนี่ยจะไม่สามารถละลายใน ไมโครเวฟหรืออะไรได้ เพราะว่า ความร้อนสูงเกินไป จะต้องใช้ไอน้ำความร้อนแบบ อุ่นๆ ตอนนี้เนี่ยช็อกโกแลตกับเนยละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กาแฟลงไป ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ดู แล้วแต่ชอบ ความหวานตรงนี้เรากินกันหลายคน
ก็เอาหวานหวาน
ใช่หวานหน่อย
ไฮไลท์
รำ คนเข้าด้วยกันจนกว่าน้ำตาลจะเริ่มละลาย ใส่ almond meal หรือ เขาเรียกว่าอัลมอนด์ป่นนะฮะอันนี้จะไม่มีแป้งสังเกตป่ะ แต่ว่าจะใช้เป็นถั่วแทน มันก็จะอุณหภูมิก็ลดลง แต่ลดลงพอที่พอใส่ไข่แดงไปจะไม่สุก
โอ
เราจะใส่ไปที
้
นี่หน่อยดิ
ละนิดทีละหน่อย
ดูไม่ยากจนเกินไป
ไม่ยากเลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไข่ขาวมาตะล่อม
ไข่ขาว
ไข่ขาวตามหาไข่
ก็ใส่ไปทีละนิดทีละหน่อย ถ้าใส่ไปทีเดียวมันจะผสมยากเราต้องคนนาน แล้วก็ตะล่อมไปอย่างนี้ไม่ได้
แค่นี้เหรอเธอชื่ออะไรขอเบอร์หน่อยอย่างเงี้ยเหรอตะลอง
ต้องทำเป็นแน่ๆเลยอ่ะเค้กอ่ะเฮ้ย ตะล่อม ดูดีขึ้นมาแล้วสี จัดไป
โอ้ เสร็จแล้วไงต่อ
ก็นำเข้าเตาอบ หรือว่าไมโครเวฟเตาอบของเรา ซึ่งเซตอุณหภูมิเวลาที่ 180 องศาครับ
มันต้องเลือกแบบว่าฟังก์ชันเค้กหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
เราใช้ฟังก์ชัน oven
อ๋
ใช่
อ
แล้วก็ start เย้
มา
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
เขาจะฟูอยู่นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงมาหน่อยชิ้นๆนิดหน่อยถือว่าโอเคครับ
โอเค ต่อไปเราทำอะไรกันต่อ
ทีนี้เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นหน่อยตอนนี้เดี๋ยวเรามาปรุงสลัดของเราเราจะใส่นี่ครับน้ำ ผึ้งลงไป น้ำมันมะกอกอันนี้หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยแปลกนะแต่จริงๆแล้วมัน work จริงๆเกลือนิดนึงเหมือนสลัด
เอาอย่างนี้แล้วกันนะระหว่างที่เรารอเค้กเนี่ยเรามาหาไอเดียแต่งหน้าเค้กกันดีไหม
ดี
เดี๋ยวฉันจะดูจากว่าแอปพลิเคชัน OpenRice
มีเมนูไหนคล้ายเราบ้างเปล่าเนี่ย
แล้วนี่เค้กเราจะเสร็จทันเที่ยงคืนหรือเปล่าเนี่ย
แต่ผมว่าดีนะเราจริง
ๆโอ้แล้วนี่มันใกล้จะเย็นยังอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงใกล้แล้วแหละเอาเลยเหรอ แต่ไม่เอาน้ำลายนะ
ปั๊มแหละปั๊มหรือจะปั๊ม
เยี่ยม อ๋อ มันกลับมา
กลับมา อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมน่ากินไหม
มาขอถ่ายรูปก่อนนะ
มาถ่ายรูปร่วมกันหน่อย
มา
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
นะฮะ
เฮ้ย นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนี่
เอ้า
เฮ้ยมาเฮ้ยเขาดาว9
8
7 6
5 4 3 2 1 Happy New Year